โดนครับ โอ้โห เอาแล้วครับเอาอีกแล้ว โอ้โห ไซส์ตึงๆเลยครับผม โอ้โห ข้อเดียวนะครับผม โดน แปลกจริงๆครับพักเย็นนี่เอาตัวยากเลยนะครับ ก็ เห็นอยู่นะครับ เอาจนได้นะครับ เอาละครับเอาแล้วมีอาการแล้วครับ โดน อุ้ยแรงวะอะไรวะ ติดต่ออยู่นี่ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี รวมถึงนานานักตกปลากันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงจะครึ่งแล้วครับ เพิ่งจะมาถึงหมายนะครับผมก็ วันนี้ก็มานั่งจุดที่นานาเขาทำกันไว้นะครับ เมื่อวานนี้ตะปองนั่งอยู่นู่นนะครับ หญ้าเขียวๆริมๆนู่นเลยครับไกลๆนู่น อันนี้ก็นาก็พวกนานาป้าป้าลุงลุงเขาทำกันไว้นะครับ ก็จะมานั่งจุดนี้ก็เคยมานั่งตกนะครับเป็น สองแบบสองสไตล์นะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้มี เขามากันหรือไม่นะครับมาไม่เจอใครเลยหรือเขากลับกันไปแล้ว อ่ะยังไงแล้วก็เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับการตกชิงหลิวของเราวันนี้ เวลาก็ น้อยเหลือเกินครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับผมกดไลค์นะครับกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิป ในโอกาสต่อๆไปของตะปองกันด้วยครับผมว่าจะทำอะไรกัน ส่วนมากช่วงนี้ก็จะยังเป็นตกปลากันนะครับ ดูกันไปยาวๆครับไปเดี๋ยวไปดูผลงานครับวันนี้จะมีหรือไม่ ลุยครับผม ตอนนี้ก็ผสมเหยื่อเสร็จแล้วนะครับผม ก็ใช้สูตรเดิมครับไฮเกตผสม กับเหยื่อตกปลาหน้าดินนะครับ ห้าโมงกว่า ห้าโมงสามสิบกว่าแล้วครับตอนนี้ ไปตกตรงโน้นน้ำลึกนะครับ เกือบสองเมตรเลย ตรงนี้มันเหมือนไม่ถึงหรือไงนี่แหละจำไม่ได้นะครับ ก็ เว้นไป เป็นเกือบอาทิตย์เลยนะครับตรงนี้ ช่วงนี้ลมก็แรงนะครับลมจากทางใต้พัด ขึ้นไปเหนือนะครับผม ว่าจะลงสักสองคันนะครับกระบองวานอนแล้วก็คัน สี่จุดห้า นะครับไม่รู้ว่าจะทันหรือไม่ ถ้าไม่ทันก็คันเดียวนะครับผม หมายถึงเวลานะครับผม ตะปองโปรยเยอะไปมีฝูงปลาเข้ามาเต็มเลยนะครับข้างหน้านี่ โอ้ย มีมาเอาเลยนะครับ <laughs> ทุนยังไม่ได้ระดับเลยครับผมใส่เยอะลงไปมีปลามาคาบแล้วครับ อุ้ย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 นะครับขึ้นเต็มเลยนะครับผม โอ้ยเยอะมาก เมื่อวานก็พร้อมจนเพลินนะครับ วันนี้ก็ไม่พร้อมเอาซะเลย ช่วงนี้ตอนเย็นก็ได้มีโอกาสมาสองวันติดเลยนะครับ แดดก็ล่ม ไปแล้วนะครับ โอ้ยฝูงปลายังอยู่ครับผม โอ้โห มีมาดึงเลยนะครับ โอ้ยังไม่รู้เลยว่า ได้ระดับหรือยังนะครับ โอเคครับ มันมีปลาเข้าเลยนะครับ วันนี้มีชิ้นขนมปังมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะลองเคี้ยวดูนะครับ จมไปแล้วครับ ยังยังไม่ไปแท้ โดนครับ โอ้โห ตัวแรกมาแล้วครับเป็นตะเพียนทองหางแดงนะครับนี่ กินจวดเลยนะครับผม ผมกินเบ็ดตัวบนนะครับเบอร์หนึ่งครับ ส่วนตะขอล่างนี่ ใช้ ศูนย์จุดหก นะครับ เอาแล้วครับเอาอีกแล้ว โอ้โหไซส์ตึงๆเลยครับผม โอ้โห สวยงามครับตัวนี้ ไซส์ตึงๆมือเลยครับตัวที่สอง สองแต้มติดเลยนะครับผม กินขนมปังนะครับตัวบนเลย นี่ ขอเบอร์หนึ่งอีกแล้วครับ โอ้สวยงามครับ ไปอีกแล้วครับ โอ้โหพลาดครับผม โดน อันนี้เป็นปลานิลครับ กินขนมปังเหมือนกันครับ มีอาการแล้วครับไปอีกแล้ว โอ้ยหลุด โอ้ยวัดไม่ติดครับ ลงเบาๆอยู่ โอ้ย ค่อยๆลงนะครับ ค่อยๆไปนะครับเหลือข้อเดียว โอ้ยหลุด โอ้ รอตั้งนานเลย เอาไง โอ้ย กระชากลงนะครับวัดไม่โดน เอ๊ะ โอ้โหยกก็ไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาซูมทุ่นกันครับผม มา มาครับผม เดี๋ยวเรามาซูมทุ่นกัน ตอนแรกก็ว่าจะตกสองคันนะครับชิงหลิว คันเดียว ไม่ทันกันเลย คันเดียวเลยนะครับ นะครับค่อยๆยกค่อยๆจมไปแล้วครับ ยังเห็นปลาอยู่นะครับแต่มิดน้ำ เดี๋ยวอาจจะหมดนะครับเดี๋ยวยกขึ้นมาเปลี่ยนแล้วกัน เอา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  เอ๊ะ อืมอืมอืมยกทุนขึ้นมานิดนึงนะครับเอาดึงลงไปอีกแล้ว ดึงลงไปนิดเดียว เห็นปลายทุ่นอยู่นะครับผม เอ๊ะทำไมกินแปลกๆแล้วพักหลังๆนี่ <laughs> โอ้โหนะ ดึงไปจวดแล้วครับ อย่างยุบปลายทุ่นนะครับผม ค่อยดึงลงไป เอ๊ะ โอ้โหท่อนเบาๆ แปลกจริงๆครับพักเย็นนี่เอาตัวยากเลยนะครับ ตอนแรกๆนี่เอาดีเลย นี่ไงพาไปก็ยังครอบ เห็นอยู่นะครับ เอาจนได้นะครับ ตัวครับผมโอ้โหเล่นตัวยากเหลือเกินตัวที่สามตัวที่สี่ครับ เอาละครับเอาแล้วมีอาการแล้วครับ ยกขึ้นเบาๆนะครับเมื่อกี้ โดน อุ้ย แรงวะอะไรวะ โอ้โห ไปพันต่อ ติดต่ออยู่นี่ โอ้โหเอาไงนะ แม่นะครับ หลุดไปแล้ว อดเลย ติดต่อติดนี่นะครับ ลุยต่อครับผม เอาปลายังอีกเยอะโอ้ย ที่อื่นมีไปนักนี่นักนา ติดเอาต่อซะได้ที่วางคันนะครับอุ้ย โอ้โห หายไปเลย พื้นน้ำข้างหน้านิ่งแล้วนะครับตอนนี้ ลมสงบไปแล้วอุ้ย ก่อนจะถึงน้ำพื้นนะครับ มีปลามาเข้านั่นไงค่อยๆไปแล้วครับยัง ยังเห็นปลายทุ่นอยู่นะครับผม ปิ่มน้ำเลยพอดีเลย ไม่รู้มันคืออาการของปลาอะไรกินนะครับแบบนี้ ฝูงปลายิบยับยิบยับยิบยับเลยนะครับ เข้ามาอีกหนึ่งรอบละ ถึงด้วย ลากกระเลงกระเลงไปเลยครับผม เอาไง <laughs> ลากไปปุ๊บเงียบเลยครับผมเอาไว้ริมโน้นเลย เอ๊ะโอ้ ติดต่อ ผาของเราไปติดต่อนะครับดีนะ แค่ติดเบาๆ โอ้โหไม่โดนครับผม หมดจะตกใจนก หืม หืมหืม เดี๋ยวถึงนะมีปลาตามมาเลยนะครับ โอ้โห ค่อยๆไปแล้วครับ โอ้ย ยัง โดน อ่าตะเพียนครับผม เก็บครับ โอ้โห แทบจะดึงไปเลยนะครับ ก็ยังยักไว้หนึ่งข้อ ที่กินก็อยู่ประมาณนั้นนะครับเหลือข้อ ข้อไหลก็ไม่โดน ค่อยแล้วครับค่อยๆยก ไง โอ้โหขนาดผ่าเดินยังไม่โดนนะครับ ยัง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 ค่อยๆครับ ขยับเบาๆครับ โดนครับผมนี่ไงโอ้โหนั่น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  <laughs> นินครับผม จัดไม้นี้ส่งท้ายกันครับ โดนไม่โดนก็ ต้องกลับนะครับ ถอนเบาๆนะครับ เดินด้วยทุนเดินด้วย โดนครับผม นี่ไง โอเคครับรู้เรื่องครับ ค่ำๆนี่ลูกปลานิลเข้าครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็จบลงไปนะครับสำหรับการตกชิงหลิวของเรานะครับเวลา ชั่วโมงนิดๆครับ <laughs> ก็จะมาก็ ห้าโมงครึ่งก็จะได้ลงอุปกรณ์ก็ห้าโมงสามสิบห้าเลยนะครับก็ได้ยศ สาม หกแต้มนะครับเพราะว่า ช่วงหลังๆนี่ดูทุ่นยากครับผม สงสัยว่าจะเป็นลูกปลานิลนะครับที่เข้ามากินถ้าเป็นปลาตะเพียนนี่จะดึงแรงมากนะครับผม ยังไงแล้วก็ เอาไว้มาแก้มือไหมครับ ก็ตอนแรกก็ว่าจะ ตกสองคันนะครับ มีเวลาน้อยก็เหลือคันเดียว ก็ใช้ชิ้นเกี๊ยวเป็นขนมปังนะครับก็ได้ผลอยู่ครับผม เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมไปครับสวัสดีครับ